กำลังหาร้านสแกน Buff ร้านซื้อขายสกิน เป็นเงินบาทที่มีกิจกรรมแจกสกินในบางโอกาสของเกม Counter สอง ผมแนะนำเพจ Default Shop นอกจากนี้ยังมี Discord Community สำหรับเกม Counter สอง สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้คลิปครับ ช่วงหนึ่งมีข่าวว่าเกม Counter สอง มีการแบนคีย์บอร์ด Wooting กับ Razer ที่มีฟังก์ชัน SOCD กับ Snap Tap สรุปแล้วมันแบนจริงไหมหรือยังไง ก่อนจะบอกขออธิบายแป๊บ SOCD Snap Tap หรือชื่ออื่น มันคือซอฟต์แวร์คีย์บอร์ดที่ตัดการทำงานปุ่มที่เราตั้งไว้ ถ้าเรากดอีกปุ่มหนึ่ง ซึ่งปุ่มก่อนหน้านั้นเรายังกดค้างอยู่ โดยส่วนมากก็จะตั้งได้เพียงแค่ สอง ปุ่มครับ และในปัจจุบันการใช้คีย์บอร์ดที่มีฟังก์ชันที่บอกไป ยังสามารถใช้งานได้ปกติครับ ในโหมดต่างๆของเกม Counter สอง ห้อง FACEIT หรือแม้แต่ทัวร์ธรรมดา จนไปถึงเมเจอร์ก็ใช้ได้ครับ แต่ห้ามเปิดฟังก์ชัน SOCD เพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะดูแค่ SOCD ครับว่ามันเปิดหรือเปล่า จะเป็นซอฟต์แวร์ของคีย์บอร์ดหรือไปโหลดมาก็โดนหมด ถ้าเกิดว่าตรวจเจอจะโดนเตะออกจากห้อง และขึ้นแจ้งเตือนว่า Kick for Input Automation ซึ่งจะโดนลงโทษติด cooldown ในการหาห้อง จะไม่โดนแบนถาวร VAC ban โดนแค่เตะ แต่ถ้าทำบ่อย cooldown ก็จะนานขึ้น ส่วน Rapid Trigger การตั้งระยะของการกดปุ่มบนคีย์บอร์ด ยังสามารถใช้งานได้ปกติครับ ไม่มีปัญหา ประมาณนี้ครับ มีคำถามคอมเมนต์ได้เลย เจอกัน บาย